อ่ะก็ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Rollercoin นะครับผมมันก็ยังคงอยู่มันยังไม่เจ๊งไปไหนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นซีซั่นใหม่แล้วนะครับซีซั่น13 อันนี้เหมือนจะเป็นเครื่องขุดแบบอารมณ์แบบรถไฟหัวต่างๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอันนี้ยังไม่ได้เข้าหน้าเว็บนะเข้าหน้าซีซั่นที่มันเปิดใหม่มันเปิดมาได้สักประมาณ 3-4 วันแล้วแต่ต้องขออภัยครับเพราะว่าที่ทำช้าเพราะว่าพอดีติดธุระ เอาค้าง มันปรับใหม่อันนี้ไม่ค่อยดีนะตัวสไลด์คือแบบมันอันเล็กอะ <coughs> มันอันเล็กมากเลยแล้วมันก็แบบเหมือนคลิกยากอะอันใหม่เนี่ยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างอันนี้ก็เหมือนจะปรับเพิ่มมากขึ้นนะครับผมแล้วก็การคลิกดูพวกโฆษณาหรืออะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็เป็นคลิกเหมือนที่เราไปดูพวก Facebook YouTube จอย Twitter อันนี้ Discord จะได้2 EXP โคตรน้อย ครั้งก่อนได้แค่1 EXP เอง <coughs> น้อยกว่า โอเคก็เรามาดูกันมันก็เป็น quest รายย่อยอะแต่รู้สึกมันจะปรับเยอะนะ รู้สึกว่าถ้าเล่นเกมจะได้15เมื่อก่อนมันจะได้แค่6อันนี้มันปรับขึ้น20เลย จริงๆมันก็ เกมมันต้องเล่นประมาณแค่40อันนี้มันปรับขึ้น60ให้เรามากขึ้นธรรมดานะครับเมื่ออัปเดตซีซั่นครั้งต่อไปอ่ะ กำลังขุดของเราก็จะลดลงตาม step นะครับผมก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกขุดยังไง การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดคิดดูดีๆครับเกมนี้ลงทุนไว้ อาจจะ10 กว่าปีกว่าจะได้เงินคืนครบก็เป็นไปได้นะครับจากการคำนวณแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่ามันขุดยากมาก แนะนำว่าให้เล่นสายฟรีนะครับแล้วก็เก็บ quest เงี้ยอย่างน้อยวันละประมาณ4 ชั่วโมงอ่ะเล่นหาเวลาเล่นเอา โอเคเรามาดูกันว่าเครื่องขุดไงเครื่องขุดช่วงหลังๆมันจะแจกเยอะมากกำลังขุด <coughs> ที่มันแจกเยอะเพราะว่า ตัวขุดอะมันหาน้อยน้อยลงนะครับผมเห็นไหมว่าตัวขุดมันเยอะกำลังขุดมันเยอะมากเลยแจกทีละเป็นร้อยเมื่อก่อนแจกทีละ10-20เองนะ แต่ว่า10-20แค่1 PH มันก็สามารถขุดได้เยอะมากเลย โอเคเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่ามันเป็นยังไงครับเห็นไหมครับว่า เครื่องขุดมันค่อนข้างเยอะแล้วมันมี quest อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราทำ quest นี้ผ่านแล้วอะเราสามารถเอาเครื่องขุดเนี่ยมารวมกันได้ประมาณเกือบ10 PH ได้ในการ craft ครั้งต่อไปนะครับมันก็จะเปิดอีเวนต์ให้เรา craft พวกนี้นะครับผม อันนี้เป็นหัวรถจักรรถไฟแล้วก็มีชั้นแจกฟรีด้วย ของเราก็มีนะแต่เป็น3อันอันนี้ <coughs> ไม่ค่อยมี4อัน3อันก็ขายไม่ค่อยได้ราคาแต่4อันจะแพงกว่า แต่คิดว่าอันนี้มีถึง50คิดว่าเราเล่นน่าจะเล่นได้ประมาณ25-27สำหรับสายฟรีนะ ส่วนใหญ่มันจะเล่นได้ประมาณครึ่งหนึ่ง ส่วนใหญ่จะได้เหรียญมากกว่าเหรียญพวกนี้ ถามว่าเหรียญพวกนี้เอาไปทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน <coughs> มันก็คือการเอามาสุ่มเนี่ยแหละ เหรียญพวกนี้เอามาทำอะไร ดับแรกเลย เปิดกล่องเอาชิ้นส่วน ไม่ว่าจะเป็นพัดลม สายไฟหรือชิปนะครับผม อันดับที่2ก็คือเอามาแลกตัวนี้ เอามาแลกเครื่องขุด แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราเล่นจริงๆอ่ะ ถ้าไม่ใช่สายเติมเงินอ่ะ จะได้เครื่องเนี้ย กับเครื่องเนี้ย ส่วนใหญ่นะ จะได้เครื่องนี้กับเครื่องนี้ ถ้าขยันทำมันแจก quest เยอะๆ ก็อาจจะได้เครื่องนี้2เครื่อง หรือไม่ก็เครื่องนี้2เครื่อง แล้วแต่เราเก็บเหรียญ พยายามเก็บเหรียญให้ได้มากที่สุดถึงท้ายเกมอ่ะ แล้วเราจะรู้ เราจะได้ประมาณหมื่นกว่าๆ แต่ก็ไม่สามารถซื้อเครื่องนี้ได้ สังเกตมา3ซีซั่นแล้ว ผมเล่นตั้งแต่ต้นยันจบเกมเลยนะ แล้วผมเก็บเหรียญ เนี่ยไว้ อันนี้ได้เป็น280 มัน reset ตลอด เสียดายที่มันไม่สามารถเก็บเหรียญ <coughs> เขาเรียกว่าอะไร จากซีซั่นนี้ไปอีกซีซั่นหนึ่งได้ มันไม่ทำ ถ้าทำผมบอกเลยว่ามันได้จริงๆ แล้วก็อันนี้ <coughs> ก็เป็นเครื่องสุ่มเหมือนกัน ไอ้กล่องสุ่มเครื่องขุด ซึ่ง สมัยก่อนอ่ะ เราสุ่มเครื่องขุดเนี่ย กับอันเนี้ย 5,000 อ่ะ สุ่มกล่องดีกว่า ได้กำลังขุดเยอะกว่า มันจะมีซีซั่นก่อนหน้าเนี้ย ซีซั่นที่ อันนี้ 13 ใช่ไหม ซีซั่นที่ 11 <coughs> ถ้าเอามาแลกเครื่องสุ่มอ่ะ เครื่องขุดเนี่ยไม่คุ้ม แต่ถ้ามาแลกกล่องคุ้ม แต่ตอนนี้แลกกล่องไปก็ไม่คุ้ม มันจะเปิดได้ประมาณ 4 กล่อง 4 กล่องต่อ 2,000 ถ้าเอาต่ำๆเลยก็ประมาณ 200 เอากลางๆก็ 2 4 6 600 ก็พอๆกัน แต่บางทีจะไม่ถึง 600 ดูยังไงก็ไม่ถึง แต่ว่ามันเปลืองชั้นขุด เพราะฉะนั้นแลกอันนี้ดีกว่านะครับ อันนี้เป็นแนวทางแนะนำเลยนะครับผม แล้วก็เรื่อง craft อันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม มันก็จะเป็นช่วงๆนะครับ ทีนี้มันจะมีบางทีมันจะมีเป็นอีเวนต์บางอย่าง เช่น เป็นพัดลมอันนี้ครับ ในราคา 1.5 ดอล แต่ถ้าเรามีชิ้นส่วนอันนี้ ที่เรา craft ทิ้งเอาไว้ หรือว่าของที่แจกฟรีเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะถูกอีกประมาณ 1 ดอล อันนี้ก็ 0.99 ถูกประมาณ 0.5 ดอล 501 อะไรแบบเนี้ย 0.51 ดอล อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ 299 อันนี้ผมก็ craft แล้ว 299 ถ้า craft อันนี้ก็ 4 ดอล ตีว่า 3 ถูกกว่าประมาณ 1.01 ดอล ถูกกว่านิดหน่อย ก็เอาเหมือนเอาเครื่องฟรีมาแลกอะ มาแลกเพื่อเอาเป็นส่วนลด ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ <coughs> ส่วนเรื่องเงิน Rollercoin นี่ สำหรับสายขุดเหรียญเกมอะ คือตอนนี้ไม่ต้องอะไรมากเลย เพราะว่ามันมีเป็นการ ตอบคำถาม อันไหนว่าตอบคำถาม เนี่ยมันจะมีพวกการตอบคำถามแบบสอบถามอ่ะมันจะทำให้เราได้พวก เหรียญพวกนี้เยอะ <coughs> นี่เลย มันจะมีให้เรา 0.98 0. มันจะแจกเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคนที่เล่นสายใหม่ไม่ต้องกังวลนะครับ ได้ไปเรื่อยๆ คือเมื่อก่อนน่ะเราต้องขุดเท่านั้นถึงจะได้ แต่ตอนนี้เราได้จากการทำแบบสอบถามนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูชั้นอัปเดตกัน ปัจจุบันมันมีอะไรบ้าง อันนี้เพิ่งเปิดมาใหม่ อันนี้คือขุดด็อกคอย บวก 1% 1.375 PH ไม่สามารถขายได้ ใช้ มันจะมีตอนหลังมันจะมีเครื่องขุดที่ขายโดยซื้อโดยเหรียญโดยตรง อย่างเช่นเครื่องขุดด็อกคอยเงี้ย ต้องใช้เหรียญด็อกคอยในการซื้อ แล้วก็จะบอกข่าวดีนะครับผม ข่าวดีคือ อีลอน มาร์กได้เอาด็อกคอยเหรียญด็อกคอยเนี่ย เหรียญหมาเนี่ย มาเพิ่มการชำระเงินให้กับบริษัทเทสลานะครับ รู้เปล่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เหรียญด็อกคอยจะพุ่งขึ้นครับ ดูว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ ตอนนี้มันกระโดดไป 6 บาทแล้ว ด็อกคอยตอนที่ผมแรกๆอ่ะมันประมาณบาทกว่าๆนะครับ ตอนนี้ 6 บาท แล้วมันเคยทำสถิติ new high ไปสูงสุด 24 บาทนะครับ ก่อนที่มันจะร่วงลงมานะครับผม ซึ่งใครที่ ถือด็อกคอยไว้ตั้งแต่สมัย 1 บาท แล้วขาย 24 บาท นี่คือรวยกำไร 100% มีแค่ 100 เหรียญ ไปก็ สมมุติว่าซื้อด็อกคอยไว้100ก็ได้ 2,000 กว่าบาทแล้ว ซื้อไว้10,000ก็ได้ 200,000 แล้วนะครับผม ดีใจด้วย วู้ ดีใจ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 กับตัวเอง อ่ะโอเค อันนี้ข้างหน้าก็ที่คลิกให้ดูก็คือข้างหน้าเนี่ย ช่วงหลังมันจะเป็นแบบให้เลื่อนเลื่อนอย่างนี้นะครับผม เลื่อนดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง พวกนี้เราก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปเล่นเหรียญ อันนี้เป็นกิจกรรมโหวต โหวตก็มีให้เลือก อันนี้ผมโหวตไปแล้ว โอเค แล้วก็กลับมาที่เดิมแล้วกัน โอเคครับ ทีนี้ก่อนจากลากันนะครับ เรามาอัปเดตเครื่องขุดห้องผมกันดีกว่าสำหรับคนที่เล่น จะบอกว่าสายฟรีก็ไม่เชิง เพราะว่าผมเติมเงินไปช่วงแรก 5,000 บาท แล้วผมได้คืนมาหมดแล้ว ตอนนี้ที่เหลือก็เป็นกำไร โอเค การลงทุนมีความเสี่ยงไม่ได้ชวนการลงทุนนะครับผม เพราะฉะนั้นคิดดูดีๆ อันนี้ขอย้ำอีกทีนะครับผม อันนี้ก็ season pass ที่แล้วผมแลกได้2เครื่อง ให้ดูเลย 600 ไปสุ่มกล่องได้อีก2กล่อง <coughs> อันนี้ ได้ 1.5 PH ก็คือเครื่องที่ประมาณ 5,000 ของซีซั่นที่ 12 นะครับ อันนี้เราก็ได้มาแล้ว ทีนี้ห้องผมก็จะเริ่มเต็มกันหมดแล้วนะครับ มีแต่เครื่องขุดขยะ เครื่องขุดขยะนี่ก็เก็บไว้เถอะนะ เดี๋ยวตอนหลังมัน burn มันให้เผาขยะ แล้วเราก็เอาไปเผาเพื่อเอาเครื่องขุดที่ แพงกว่าและแรงกว่าและสามารถขายได้ เพราะว่าเครื่องขุดบางเครื่องมันขายไม่ได้ เห็นไหม ตัวแดงอย่างนี้คือขายไม่ได้นะครับผม นี่ขายไม่ได้ ถ้าอย่างนี้คือขายได้ เครื่องขุดกากๆถ้าเป็นสีเขียวเงี้ยคือขายได้นะครับ <coughs> อันนี้ก็อีกชั้นหนึ่ง ชั้นนี้ก็จะเต็มแล้ว แต่พูดถึงพอเราขายไปก็เนี่ย บริเวณทางเนี้ยทั้งหมดเลย จะต้องหายไป พูดง่ายว่าหายไปประมาณ1ชั้นน่ะที่ผมจะต้องเผาเครื่องทิ้งนะครับ เพราะว่า เราเล่นถามว่าได้เครื่องพวกนี้มายังไง1เราเล่นเกม เนี้ย แล้วมัน drop เห็นไหมว่าจะ drop เครื่องพวกนี้อยู่ แต่บางครั้ง มันก็ drop เครื่องพวกนี้มาให้เรา เนี่ยเครื่องพวกเนี้ยมาให้เรา แต่ว่ามันไม่บอกในเกมนะ <coughs> 2 craft ของต่างๆ วิธีการหาเครื่องขุดนะครับผม แล้วก็จะทำการพวก craft นี่ ซื้ออันดับแรกคือซื้อจากพวกนี้ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าราคาแพงราคาถูกไป search ได้ในตลาด อันดับ3ก็คือ craft พวกนี้ craft พวกนี้จะ craft ถูกมากเลย เพราะว่าชิ้นส่วนพวกนี้เราเปิดกล่องกันทุกวัน เพื่อทำ quest แล้วก็จะมีชิ้นส่วนพวกนี้เยอะมาก แล้วเราก็สามารถเอามา craft ได้นะครับผม แล้วก็อันนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าราคามันเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ 77 ดอลใช่ไหม เรามาดูที่ตลาด นี่ ตลาดประมูล แล้วก็มาซื้อของที่ตลาดประมูลก็ได้ มันก็จะราคาถูกหน่อยนะครับ ทีนี้ก็เรามาดูว่า 77 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 9 เหลือ 4 แต่นั้นมันกำลังขุดเยอะกว่าหรือเปล่า ประมาณ100กว่า อ่ะ 9 คือแบบ บางทีผมก็ไม่เข้าใจ มากสุด 73 เลเวล 5 เลเวล 4 ทีนี้เราก็มาดูว่า ซื้อมันเท่าไหร่ อันนี้คือมัน 1 PH ถ้าอย่างนั้นเราก็เทียบกันไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นชื่อเดียวกัน แต่ว่าเครื่องมันไม่ได้ แล้วดูสิ มันไม่ค่อยมีคนซื้อ ถามว่าไอ้นกแก้วผมมีไหม ผมก็มีนะ นี่มีตัวหนึ่ง แต่ว่าเป็น 78 TH ยังไม่ถึง 1 PH เลยอันนู้น 1 PH อันนี้ 16 เอง นกแก้วแดง แต่นกแก้วแดงเมื่อก่อนซื้อประมาณตัวละประมาณ 6 ดอลผมจำได้ ตัวนี้ 14 ดอล 14 ดอลนะ แต่ราคาปัจจุบันเหลือ 4-5 ดอล ก็น้อยมากเลย <coughs> ก็ คำแนะนำสำหรับคนที่เล่นมานานแล้ว ผมก็แนะนำว่า ให้พยายามทำ quest เรื่อยๆนะครับ แล้วก็พยายามเก็บ ที่สำคัญคือต้องเข้ามาเกมทุกวันอะถ้าไม่เข้าอะ login พลังงานไฟฟ้าหมด เราต้องมีแบตเตอรี่ด้วยนะ แบตเตอรี่เพื่อที่จะชาร์จไฟฟ้าเต็ม 4 ช่อง แต่ผมก็จะบอกเทคนิคอย่างหนึ่งสำหรับคนไม่มีแบตเตอรี่ คือรอให้ตัวแบตเตอรี่เนี้ยเป็นสีแดง แล้วเรากดชาร์จ มันจะชาร์จฟรี 1 วัน เราต้องมาชาร์จทุกวัน แต่ถ้าเกิดสมมุติเราขี้เกียจเล่น หรืออะไรก็แล้วแต่แบบปล่อยแฮนด์เลย 2-3 วันเข้าเกมทีแบบใครที่ลงทุน อะไรแบบเนี้ย แบบไม่อยากเล่นเกมอะ่ะ แล้วก็ กดอัปเกรดปุ๊บมันก็จะเต็มเขียวทั้งหมด 4 ช่อง เมื่อก่อนมัน 5 ช่องนะ 5 วัน เดี๋ยวนี้มันลด มันน่าจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างให้เราเข้าเกมทุกวัน เพราะว่ามันได้ค่าโฆษณา นะครับผม ก็เนี่ยแหละเวลาเราเล่นเกมพวกเนี้ย มันก็บางทีมันก็จะสุ่มแบตเตอรี่ให้ ดูดิผมว่าดูสิผมได้แบตเตอรี่22อัน นี่ผมขายไปประมาณ 20 กว่าอันแล้วนะ และแบตเตอรี่ถามว่าใครไม่มีแบตเตอรี่กระวนกระวายใจอยากได้อยากชาร์จ หาซื้อได้ครับนี่ครับ ประมาณ 0.49 ดอล ซึ่งราคาดีดตัวไปมากสุดประมาณ 0.6 ดอลนะครับผม ซึ่งผมก็ขายได้มาแล้ว 0.6 ดอล อันนี้ 0.5 แต่ว่าก็มีคนซื้อ 0.6 แต่ว่าราคามันน้อย ราคามันจะตกต่ำสุดประมาณ 0.3 ไม่ต่ำกว่านี้แหละ เพราะว่ามีคนปั่น เนี่ยเห็นไหมว่าเครื่องขุดเราก็สามารถมาซื้อได้ 2-3 ดอลอะไรพวกนี้เพื่อมาเพิ่มกำลังขุดอะไรกันพวกนี้ต่างๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ กดติดตามกันหรือยัง กดติดตามไหมเนาะ กดติดตามสิ บ๊ายบาย